สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 โดยช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยกองทัพอากาศทูปติมีดอนเมืองปทุมธานี ในช่วงที่ 2 ตั้งแต่เวลา 12:30 น.ไปจนถึงเวลา 14:30 น.โดยประมาณ โดยทีมงานมวยดีวิถีไทยก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 ชาย 8 BCK ยิมเจอกับเพชรทองนิติสมุยพิกัด 114 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 เลิศศิลาสิทธิ์ผู้กองฟอร์ด เจอกับคู่ปรับเก่า หนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทยที่พิกัด 132 ปอนด์ คู่ที่ 3 คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ เหนือเพชรพุทธประชาชื่นมา 119 ปอนด์ ต่อให้ช้างมงคลเกียรติชัยยุทธมา 120 ปอนด์ คู่ที่ 4 หลังคู่เอกเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพอง เจอกับมิ่งขวัญ ลูกเดือน 5 พิกัด 100 ปอนด์เท่ากันครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยทั้ง 4 คู่หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไวสนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 ชาย 8 BCK ยิมเจอกับเพชรทองนิติสมุยพิกัด 114 ปอนด์ มาดูทางด้านมุมแดงครับชาย 8 BCK ยิมอายุ 16 จากฉะเชิงเทรา ก็ซ้อมที่ BCK ยิมนะครับส่วนสูงนี่ 170 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัมชกมาประมาณ 45 ครั้งนะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางได้เดินเป็นเหลี่ยมเข่าเก๋าเกม ประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ 5 ไฟหลังชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนสุกนี้พยัคฆ์เมืองชนที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนนไก่ชนสประวัติเมืองที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนน เพชรทองนิติสมุย ที่ศึกมวยดีวิถีไทย ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นคู่ปรับเก่า เพชรทองนิติสมุยนี่เองนะครับ เพชรทองนิติสมุยอายุ 16 จากชลบุรีครับก็ซ้อมที่สจวิชิต8ริ้วชลบุรี ส่วนสูงนี่ 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัมชกมา 50 กว่าครั้ง ตัวนี้เป็นมวยเข่าผสมฝีมือนะครับเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย แต่ว่าหายไปนานครับเกือบจะ 2 ปี ล่าสุดนี่ ปี 68 นี่กลับมาแล้ว 2 ไฟต์ก็มีชนะน็อกยก 1 ฟ้าแลบเพชรบ้านบึงที่ศึกมวยดีวิถีไทย แพ้คะแนนชาย8 BCK ยิมที่ศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนปี 68 ที่ผ่านมาเจอกันในพิกัด 114 ปอนด์ครับ รูปเกมที่เจอกัน ก็ แลกเตะแลกเข่ากันดุเดือดพลิกไปพลิกมา ก็เป็นฝ่ายของชาย8 BCK ยิมครับเอาชนะคะแนนมาได้นะครับ วันนี้เพชรทองนิติสมุยได้โอกาสแก้มือล้างตาในพิกัดเดิมครับ 114 ปอนด์ ส่วนตัวผมนี่มองว่าน่าจะเป็นหนังเรื่องเดิมมาฉายใหม่ครับ ชาย8 BCK ยิมครับจะอาศัยความแข็งแกร่งเบียดเอาชนะเพชรทองนิติสมุยได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้แดงชาย8 BCK ยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 2 กันเลยครับถือว่าเป็นคู่รองนะครับเลิศศิลาสิทธิ์ผู้กองฟอร์ด เจอกับหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทยพิกัด 132 ปอนด์ เลิศศิลาสิทธิ์ผู้กองฟอร์ดหรือว่า เลิศศิลาจิตเมืองนนท์หรือว่าเดินชนเล็กแดงพนมดงรักเดิมๆนะครับ อายุ 19 ปีครับจากสุรินทร์ก็ซ้อมที่จิตเมืองนนท์ครับ ส่วนสูงนี่ 172 น้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัมชกมา 70 กว่าครั้งเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมจัดจ้านฉลาดรวดเร็วเก๋าเกมศอกคม 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนน แม็กซิมคอมลูกสวนที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทยที่ศึกจิตเมืองนนท์ ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนชาติพยัคฆ์จอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินก็เป็นหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทย อายุ 20 จากพังงาก็ซ้อมที่อีเกิลมวยไทยจังหวัดภูเก็ตครับ ส่วนสูง 175 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 66 กิโลกรัมชกมาก็100 กว่าครั้งนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ฟอร์มการชก 5 ไฟหลังชนะ 1 แพ้ 3 ยกเลิกการชก 1 นะครับ 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนน เลิศศิลาสิทธิ์ผู้กองฟอร์ดคู่ชกวันนี้ที่ศึกจิตเมืองนนท์ ยกเลิกการแข่งขันในการชกกับ ลูก้าเซเว่นมวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้น็อกยก 3 ลูก้าเซเว่นมวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ ครับทั้งคู่นี้เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 68 ที่ศึกจิตเมืองนนท์ในพิกัด 133 ปอนด์ รูปเกมก็เป็นฝ่าย ของ หนุ่มป่าหลายครับประเภทเดินเปิดเกมปั๊มรัดฟัดตี นะครับ ส่วนเจ้าเลิศศิลาครับ ดักสาดแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายถือว่าเป็นนอกกับในซ้ายกับขวาไฟเตอร์เจอฝีมือครับ ต้นๆนี่เป็นของเลิศศิลาครับดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง ปลายเป็นของ หนุ่มป่าหลายปั๊มรัดฟัดตี นะครับทำท่าจะแซงได้แต่ก็มาเจอเหลี่ยมของเลิศศิลานะครับ แพ้คะแนนลงมาแบบน่าเสียดายครับวันนี้ หนุ่มป่าหลายได้โอกาสแก้มือล้างตานะครับ มาเจอกันใหม่ในพิกัด 132 ปอนด์ครับวันนี้ลดลงมาอีก 1 ปอนด์การลดน้ำหนักลงมานี่ ผลดีน่าจะเป็นกับเลิศศิลาครับเพราะว่าเวทปล่อยๆน้อยกว่าคู่ชกนะครับ ครับ ผมมองว่าจะเป็นหนังเรื่องเก่ามาฉายใหม่ครับเลิศศิลาจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักเตะดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะหนุ่มป่าหลายอีเกิลมวยไทยย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งครับ ผมให้แดงครับเลิศศิลาศิษย์ผู้กองฟอร์ดเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ครับ เหนือเพชรพุทธประชาชื่นมา 119 ต่อให้ช้างมงคลเกียรติชัยยุทธมา 120 ปอนด์ครับ มุมแดงเหนือเพชรพุทธประชาชื่นอายุ 24 จากบุรีรัมย์ก็ซ้อมที่ช.5 พยัคฆ์ครับ ส่วนสูงนี่ 172 น้ำหนักปล่อยๆ 57 กิโลกรัมชกมาก็100 กว่าครั้ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดูดันปอดใหญ่ปลายแรงตั้งรับจับทางได้เดินเป็น เก๋าเกมศอกคมครับ 5 ไฟหลังนี่ชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนวัชรพลส.พูลสวัสดิ์ที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนนเพชรราชสารนิติสมุยที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุด ชนะน็อกยก 3 ศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์ ที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินช้างมงคลเกียรติชัยยุทธอายุ 22 จากสงขลา ก็ซ้อมที่สันรัฐภูมิครับ ส่วนสูงนี่ 169 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัมชกมา100 กว่าครั้ง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกม นะครับแต่ว่า หายไปนานครับ ก็เกือบ2 ปีล่าสุดนี่กลับเข้ากรุงใหม่อีกครั้งก็มา เอาชนะน็อกยก 2 เพชร9ล้านอีเกิลมวยไทยที่ศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อ 13 เมษายนปี 68 ที่ผ่านมาครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น เหนือเพชรพุทธประชาชื่นอายุ 24 เป็นรุ่นพี่ 2 ปีครับได้สูงได้ลอยแต่เวทไปปล่อยนี่น้อยกว่า 1 โลครับ สภาพร่างกายดีกว่าจึงต้องต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์เพื่อความเหมาะสมครับ ส่วนน้ำเงินช้างมงคลเกียรติชัยยุทธเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมแต่ว่าหายไปนานอย่างที่บอกนะครับ ต้นๆนี่น่าจะคู่ขี้สูสีแต่ว่าปลายๆผมมองว่าเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าสดกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะช้างมงคลเกียรติชัยยุทธได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงครับเหนือพุทธขออภัยครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นเป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาวครับ ต่อกันคู่ที่4เลยครับเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองเจอกับมิ่งขวัญลูกเดือน5พิกัด100 ปอนด์ เพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองอายุ13จากสกลนคร ก็ซ้อมที่พยัคฆ์ลำพองจังหวัดสกลนครครับส่วนสูงนี่157เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ42กิโลกรัม ชกมาประมาณ25ครั้งนะครับ เป็นมวยฝีมือเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดีบูดูดันขยันออกอาวุธครับ3ไฟล์ล่าสุดก็มีแพ้คะแนนก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันที่ศึกมวยดีวิถีไทย ชนะคะแนนเพชรเอกสิทธิ์ณมน ที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดแพ้คะแนนปราบธรณีสิงห์คลองสี่ที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินมิ่งขวัญลูกเดือน5อายุ14ปีจากสระแก้วนะครับ ก็ซ้อมที่ ค่ายลูกเดือน5จังหวัดสระแก้วครับส่วนสูงนี่155เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ ก็43กิโลกรัมนะครับ ชกมาก็30กว่าครั้งเป็นพระเอกภูธรนะครับยังไม่เคยเข้ากรุงนะครับ ชกอยู่แถบบ้านเกิดจังหวัดสระแก้วนะครับ ฟอร์ม3ข้างหลังก็มีชนะคะแนนโชคมงคลสิทธิ์เจสิงห์ทอง ที่จังหวัดสระแก้ว ชนะคะแนนหยกเพชรสิทธิ์พ่ออุทัยที่จังหวัดสระแก้วครับ ล่าสุดมาชนะคะแนน หลักเพชรเทพภาคินที่จังหวัดปทุมธานีครับครับรูปเกมที่น่าจะเป็นครับแดงเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองอายุ13ปีก็เป็นรุ่นน้อง1ปีครับกระดูกเมืองกรุงดีกว่าครับ ส่วนน้ำเงินมิ่งขวัญลูกเดือน5พระเอกภูธรทางภาคตะวันออกครับแถบจังหวัดสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ เข้ากรุงเป็นครั้งแรกนะครับถ้าไม่เก่งจริงก็ น่าจะผ่านเพชรบุรพายากครับผมให้แดงเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยทั้ง 4 คู่ครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอการแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบมวยดีวิถีไทยประจำอาทิตย์นี้ คู่ที่ 1 ผมให้แดงครับ ชาย 8 BCK ยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว เหลี่ยมมวย IQ มวยดีกว่าครับ คู่ที่ 2 ก็ให้แดงครับ เลิศศิลาสิทธิ์ผู้กองฟอร์ดเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไป คู่ที่ 3 ก็ให้แดงครับ เหนือเพชรพุทธประชาชื่นเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 4 ก็ยังให้แดงครับ สรุปแดงทั้ง 4 คู่ครับ คู่ 4 ให้แดงเพชรบุรพาพยัคฆ์ลำพองเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว กระดูกเมืองกรุงดีกว่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ